ครับ
คุณแพทครับเขาบอกว่าปี 2563 นี่เป็นที่สุดของตลาดหุ้นไทยอันนี้จริงไหมฮะ
โอ้โห ถามว่าผมว่ามันก็จะเป็นปีผันผวน
อืม
นะครับ
ฮะ
แต่ถามว่าจะสุดไหมแต่ผมว่าดีนะผมว่าภาพรวมน่าจะ อย่างปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าน่าจะขึ้นนะคุณวิชัย
อ๋อแนวโน้มน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมา
น่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้น
ครับอ่ะ
ถ้าเทียบผมรู้สึกว่าเหมือนปีตอนเราผ่านวิกฤต 2008
อ๋อใช่
อันนี้เราก็ผ่านวิกฤต
อืม
ของโควิดนะครับพอผ่านหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้น2ปีจริงๆเนี่ยตั้งแต่
ฮะ
2009 2010 เนี่ยตลาดขึ้นตลอด
อืม
แต่ผันผวนคุณวิชัย
ครับ
คือคนก็จะกลัวนะ
ฮะ
ทำให้ผมว่าจริงๆแล้วหลายๆคนจะไม่ได้เข้า
ครับ
พอไม่ได้เข้าปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราตกรถรอบใหญ่ของตลาดหุ้น
ใช่ ครับ
นะครับซึ่งผมก็มองว่าเนี่ยนี่คือการขึ้นรอบใหญ่ของตลาดหุ้น
ครับ
แต่ถามว่ามันจะขึ้นจากอะไรคนส่วนใหญ่ก็จะถามนะคุณวิชัยว่า
อืม
เอ๊ะมันจะขึ้นได้ยังไงคุณแพทมีแต่วิกฤตมีแต่มุมมองไม่ดีบอกมันก็ทุกครั้งที่จะเกิดการขึ้นครั้งใหญ่เนี่ยมันจะมีวิกฤตก่อน
ครับ ครับ
นะครับเหมือนเราเจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์คุณวิชัย
อืม
คือแบบโอ้โหกิจการเจ๊งธนาคารพังนั่นแหละหลังจากนั้นขึ้นครั้งใหญ่เลย
อา
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันพอเราเกิด วิกฤตเศรษฐกิจแล้วเราก็เจอโอ้โหไอตัวโควิดเข้ามาซ้ำแบบรุนแรงใน
อือฮึ
ปีนี้ตอนช่วงมีนาน่าจะเป็นจุดโลที่สุดของตลาดในรอบ10ปีไม่ใช่
จริง ใช่ ใช่ โอ้โฮเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมานี้นั้นทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับการเรียนรู้เยอะทีเดียวนะครับแล้วหลายๆคนนี่ถึงขนาดกลัวความกลัวนี่จะนำไปสู่การระมัดระวังหรือว่าจะนำไปสู่การไม่กล้าเสี่ยงนะครับคุณแมทครับ
ผมว่าพอกลัวเนี่ยคนจะไม่ค่อยกล้าซื้อ
อ๋อ
นะครับอย่างปีนี้ผมก็ไปสัมมนาค่อนข้างเยอะผมจะเห็นคนส่วนใหญ่กลัวไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับแล้วพอกลัวเนี่ยถามว่าบางคนซื้อนะ แต่ขายเร็ว
<chuckles> กลัวกลัวว่าราคามันจะตก รีบขายเลย
พอผมเลยบอกคุณอย่ากลัวรวยสิโอ้โห
อา โอ้โฮ <laughs> ใช่ๆๆเออ
คือบางครั้งเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างอย่างปี 2008 เนี่ยถ้าคุณอยากได้หุ้นแบบ5เด้ง10เด้งอย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่าต้องทำยังไงต้องถือนะคุณวิชัย
อืม อืมต้องถือต้องถือ
สมมติหุ้นมันขึ้นจากบาทหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันจะไป10บาทเนี่ยถามว่า คุณต้องถือนะ
ครับ
บางคนเนี่ยพอบาทหนึ่งขึ้น2บาทเอาขายแล้ว
ครับ
พอขายเสร็จขึ้นไป3บาท4บาทแล้วถามว่าแล้วคุณจะซื้อตรงไหนอีกอ่ะมันไม่ได้ละ
เออเออ
ถูกไหมครับเพราะว่าพอหุ้นมันขึ้นปั๊บเนี่ยคราวนี้มัน
จริง
ไอการย่อเนี่ยมันไม่ได้ลงมาต่ำกว่าเดิมคุณวิชัย
นั่นสิครับ
พอมันไม่ต่ำกว่าเดิมเนี่ยแปลว่าการย่อครั้งไหนเราก็ยังไม่กล้าซื้ออยู่ดี
จริงครับ
ถูกไหมเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นคนเป็นเขาเรียกว่า คนที่ตกรถส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นแบบนี้เพราะว่าหุ้นมันขึ้น
อืม
แล้วเราขายพอขายเสร็จมันขึ้นแรงต่อเงี้ยคราวนี้เรา
โอ้โฮ
ไม่กล้าซื้อแหละก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นตัวนี้แทนที่เราจะรวยหลายๆเด้งเนี่ยเราก็รวยอาจจะรวยแค่ 20% พอแล้วเลย
อันนี้เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ขายหมูหรือเปล่าครับ
ขายหมูขายหมู
อื้อฮือ <chuckles> ขายทั้งฟาร์ม โอ้โฮมัน
จริงๆมันจะเกิดหลังวิกฤตนะคุณวิชัยถ้าเราไปดูปี
อ๋อ
2009 2010 เนี่ยคนขายหมูเยอะแยะ
นั่นสิครับ
นะครับต่างจากปีนี้อาจจะต่างจากก่อนหน้านี้นี่คือแบบว่าติดดอยถูกไหม
อืม อาใช่
นะครับ
ขึ้นเหนือหนาวเลยอะฮะ
ใช่ใช่ภาวะมันจะเป็นอย่างนี้คุณวิชัย
เออ
พอเราติดพอคนติดดอยมาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกค้าง
ครับ อา
รู้สึกว่าแบบว่ามันน่ากลัวนะ
ครับ
แล้วเวลาซื้อเขาก็จะไม่ค่อยกล้าซื้อแต่จริงๆเนี่ยเวลาหลังจากวิกฤตมาเนี่ยมันต้องซื้อเต็มๆซื้อเยอะๆแล้วถือนานๆ
ครับ นั่นสิครับ นั่นสิครับ
นะครับคือใครปรับอารมณ์ได้ก่อนเนี่ยผมว่าได้เปรียบ
อืม อืม
นะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังอารมณ์ค้างอยู่บางวิชัยแล้วก็บอกโอ้โหเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันต้องวิกฤตมาจริงแน่เลย
โอ้โฮ
เนี่ยเจอโควิดรอบสองมันต้องหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมบอกอ๋อคุณยังอารมณ์ค้างอยู่เลยเนี่ย
แต่ความเป็นจริงเนาะเวลาที่มีสถานการณ์แบบนี้กลับมีคนรวยสวนกระแสนะครับคุณ Hat
ใช่ใช่ถ้าคุณวิชัยดูตอนนี้นะตอนนี้คนผมว่า
เออน่าคิดเนาะ
มันเริ่มโอ้ชัดเจนมากเลยอ่ะ คนรวยนี่รวยเพิ่มขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
แต่คนส่วนใหญ่นี่ผมว่าก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าอะไรบางทีมันก็เจอวิกฤตเนาะแต่ถามว่าถ้าเกิดจับจังหวะได้เนี่ย
เหนื่อย อืม
เราหาโอกาสได้
ครับ
นะครับคือทุกครั้งที่วิกฤตผมพยายามบอกเสมอนะว่าแบบเฮ้ยมันมีโอกาสอยู่นะ
อืม
เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าโอกาสตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
และหนึ่งในโอกาสนั้นผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ใช่ครับ
หรือบางคนบอกอสังหาก็พอได้แต่อสังหาอาจจะยากกว่าหน่อย
ยากครับ
เพราะว่าพอโควิดปั๊บเนี่ยมันฉุดอสังหาผมว่านาน
อืม นานใช่
นะครับหรือการท่องเที่ยวบางทีก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาดูดีๆว่าคือพูดง่ายแต่ในวิกฤตเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยโอกาสมันมีอยู่
อืม
นะครับ
อย่างงั้นเวลาที่เราหาเราต้องหาให้เจอว่าอะไรที่จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะลงทุนคุ้มค่าแล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน นะฮะ
จริงๆอย่างนี้คุณวิชัยคือบางคนเนี่ยบอกโอ้โหแบบโหมันผมไม่ได้มีความรู้เก่งเรื่องการวิเคราะห์พื้นฐานจะไปรู้ได้ไงล่ะคุณแพทอะไรเงี้ย
แน่
เนี่ยแต่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาในวิกฤตเนี่ยเราวิเคราะห์อย่างเดียวเลยว่าบริษัทเนี้ยเจ๊งหรือเปล่า
เออนะครับใช่ครับ
ถ้าไม่เจ๊งลงทุนได้
ครับ
นะครับอาจจะนานหน่อยเอาผมยกตัวอย่างก็ได้สมมติชัดเจนเลยเมื่อคุณจะลงทุนใน AOT อย่างเงี้ย
สบายเลย
ถามว่าได้ไหมได้
ได้
นะครับเพียงแต่ว่า คือต้องเป็นเงินเย็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้เมื่อไหร่รายได้หรือการท่องเที่ยวจะกลับมานะครับแต่ถามว่าเจ๊งไหมธุรกิจเนี่ยไม่เจ๊งอยู่แล้ว
อืม ครับ โอเคใช่
ถูกไหมนั้นถามว่าอันนี้ก็คือลงได้แต่ถามว่าถ้าเกิดอยากได้คือหุ้นในช่วงวิกฤตเนี่ยผมว่าสิ่งที่ดีเนี่ยคือไม่ใช่ไปโฟกัสตัวเดียวไง
จริง อือฮึ
เราต้องกระจายหน่อย
Dollar Cost ยังใช้ได้ใช่ไหมครับ
นะครับ ยังใช้ได้ยังใช้ได้นะครับคือผมว่าในวิกฤตอย่างเงี้ยเราพยายามมองไปแบบคือซื้อเยอะตัวมากขึ้นคุณไม่ใช่
อา ครับ
นะครับคือไอตอนขาขึ้นไปปลายรอบจริงๆอ่ะมันต้องเล่นแบบอัดไง
อา
เล่นตัวเดียว
ฮะ
อย่างเงี้ยแล้วก็เพราะว่าปลายรอบเนี่ยเวลามันขึ้นแรงมากแต่ไอตอนต้นรอบเนี่ยต้นรอบอย่างตอนเนี้ยผมว่าหุ้นคุณกระจายดีกว่าไง
ครับ อืม
ดีกว่าการโฟกัส
ครับ
นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาก่อนนะครับบางทีตัวที่เราคิดว่าวิกฤตมากๆมันอาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้
อาที่
นะครับผมยกตัวอย่างหนึ่ง
ที่คุณแพท ครับขออภัยครับที่คุณแพทพูดถึงกระจายนี่คือกระจายความเสี่ยงแล้วก็อาจจะได้โอกาสใหม่ๆออกมาโดยไม่ได้ตั้งตัวก็เป็นไปได้ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่อย่างผมซื้อหุ้นมากขึ้นจำนวนตัวนะจำนวนตัวผมซื้อเยอะขึ้น
อืมครับผม
นะครับ แต่ก่อนบางทีบอกอ๋อซื้อแค่5ตัวก็พอละคราวนี้บางทีโอ้โหคราวนี้ผมซื้อเป็น20ตัว
อาทราบมาว่าปีนี้เป็นปีของการลงทุนซื้อของคุณแพทจากที่คุยกับจิตติมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
ใช่ใช่ปีนี้เป็นปีที่ผมซื้อเยอะที่สุด
อะฮะ
นะครับแล้วซื้อตัวเล็กด้วย
เออเห็นไหม
นะคือหลายคนก็จะบอกโอ้โหคุณแม่ทำไมเสี่ยงยังไงตลาดอย่างนี้ตัวเล็กจะไปรอดเหรอผมมองว่าเฮ้ยอย่างเนี้ย
อืม
โอกาสที่ คือเวลาเราดูรอบหุ้นนะคุณวิชัยมันมีรอบของหุ้นตัวใหญ่รอบของหุ้นตัวเล็ก
ฮะ อา ฮะ
นะครับคือก่อนหน้านี้ตัวเล็กอะเล่นไม่ได้เพราะหุ้นตัวเล็กก่อนหน้านี้อย่างตลาด MAI อะไรพวกนี้มันแพงหมดเลย
ฮะ ใช่เลย
มันมีช่วงหนึ่งที่มันบับเบิ้ลนะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าหลังจากจุดนั้นเนี่ยหุ้นแต่ละตัวลงมาเฉลี่ยเกิน 70% ไม่ใช่
โอ้โฮ
แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าบริษัทพวกนี้สามารถผ่านไม่เจ๊ง
ครับ
สามารถไม่เจ๊งเนี่ย แค่นี้มันก็กลายเป็นหุ้นเอาหุ้น5เด้งว่างั้นเถอะ
อืม
นะครับที่ผมมองว่าตลาดอย่างตลาดหุ้นตัวเล็กใน
อืม
MAI เนี่ยหรือว่าหุ้นตัวเล็กในเซ็ตเนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสเป็นหุ้น5เด้งได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับคืออย่างยกตัวอย่างสมมติเมื่อกี้ผมพูดถึง AOT เนี่ยมันกลับไปเด้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้ว
กำไรนะอา
นะครับเด้ง 2เด้งนะไม่โหก็ถือว่าเยอะมากนะแต่มันจะไม่มีทางกลับขึ้นไป5เด้งไง
ฮะ อา
นะครับคือหลายคนบอกเห็นว่าอ๋อ
ฮะ
AOT รอบที่แล้วขึ้นมา50เด้ง10ปีที่ผ่านมาคราวนี้จะขึ้นอีก50เด้งบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ <chuckles>
หมดแล้วหมดรอบแล้ว
เออเออ
นะครับคือต้องหาตัวใหม่นะคืออย่างเงี้ยแต่ถามว่าแต่เขามั่นคงไหมมั่นคงเงินไม่สุดไม่ศูนย์
ฮะ อา อืม อืม
นะครับแต่ว่าคุณจะได้เติบโตแบบเดิมเนี่ยทำไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับ
อืมโอ้โฮนี่อ่านเป็นปุ๊บเนี่ยสบายใจเลยนะครับรู้ว่าจะต้องลงทุนตัวไหนแล้วรู้จะต้องบริหารจัดการเงินในการลงทุนตัวอื่นอย่างไรต่อไป
ครับ
เอ๊ะแล้วปีที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของ IPO หรือเปล่าครับคุณแพทครับ
โอ้ผมว่าปีนี้เป็นปีทอง IPO และปีหน้าด้วย
อืม64ด้วยครับ
เพราะว่าอะไรตอนนี้ผมเจอเยอะเลยว่า ธุรกิจ คือคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ เป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ทำธุรกิจธรรมดาละ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมว่าเป้าหมายคนรุ่นใหม่ก็คือว่าอยากคือทำธุรกิจเอาเข้าตลาด
อาใช่ครับ
และมีหลายๆธุรกิจเนี่ยที่ผมว่าโอ้น่าสนใจมากๆนะครับจริงๆ IPO ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมเข้ามาลงเยอะในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับไม่ได้ปีที่ผ่านมาหรอก 2 3 4 ปีแล้วนะครับ
หลายปีแล้ว อา
หลายปีที่ผ่านมาผมเอาเหมือนแบบช่วยบริษัทเข้าตลาด
ครับ
นะครับอย่างเนี้ยอย่างตัว IP Interpharma และคุณวิชัยเคย
อืมอืมๆๆครับ
ได้ยิน Interpharma ที่ทำเกี่ยวกับ โปรไบโอติกเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยก็ทีมผมก็ช่วยเอาธุรกิจนี้เข้าตลาด
อืม
นะครับก็ยังถือหุ้นอยู่เป็นหุ้นพวก
ครับ
ก็เป็นตัวเล็กๆนี่แหละ
ครับ
นะครับถามว่า หลายคนบอกโอ้ทำไมคุณแพทมามองตัวเล็กผมมองว่าในตัวเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมพยายามหาหุ้นที่หนึ่งคือมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
อานี่สำคัญ
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกมิชัยดูเนี่ยการ OEM เนี่ยหมดยุคแล้ว
ใช่เลยครับ จริงครับ
ธุรกิจที่ OEM เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรับจ้างผลิตไม่มีแบรนด์ตัวเองเนี่ย
ครับ
margin ต่ำนะครับแต่ถ้าเกิดสร้างแบรนด์เองเนี่ย
ครับ ครับ
คราวนี้ margin สูง นะพอ margin สูงปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าบริษัทเนี้ยเขาเป็นผู้นำใน sector ของเขาหรือเปล่า
เออ
ครับอย่างยกตัวอย่างอย่างอินเตอร์ฟาร์มาเขาเป็นผู้นำในโปรไบโอติก
ครับ
ของเมืองไทย
อา
นะครับแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืมมั่นคงดี
ผมบอกโอ้โห มันเป็นอะไรที่ผมว่าโอ้พี่น่าจะเข้าตลาดนะตอนนั้นก็คุยเขาก็แบบพี่ก็คิดอยู่ก็ใช้เวลาจริงใช้เวลาไม่นานนะไม่ใช่ประมาณสัก3
ครับ อืม
ปี
อ๋อ
นะครับก็ปั้นเข้าตลาดได้แล้วพอได้เงินมาอย่างเงี้ย
ครับ
ธุรกิจเขาก็สามารถคือพอเข้าตลาดเนี่ยจากเดิมเขาขายโรงพยาบาล พอเข้าตลาดมาขายคอน sumer
อืม
นะครับก็คือผลิตเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักให้ขายตามร้านต่างๆเนี่ยมากขึ้นอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
ผมว่า strategy แบบนี้เราจะเห็นบริษัทใหม่ๆเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆคุณวิชัยที่เข้าตลาดแบบนี้และผมมองว่าพวกนี้เป็นหุ้น
ครับ
growth ที่เติบโตได้ เยอะนะครับ
ครับคุณแพ้ครับถ้าหากว่าเราสังเกต IPO ดาวรุ่งมักจะสอดคล้องกับวิธีหรือว่ากระแสของโลกไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ packaging เรื่องของการขนส่งอย่างล่าสุดเคอรี่ที่เพิ่งเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หวือหวาฮือฮากันพอสมควรเลย
ใช่ใช่
อืม
คือตอนนี้คุณวิชัยถ้ามาดูดีๆเนี่ยผมว่าแต่ก่อนเนี่ยอันนี้เพิ่งผมคิดว่าผมเริ่มแบบพยายามเข้าใจประเด็นตรงนี้นะ
ฮะ
แต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าคนที่เก่งเนี่ย ยังไงก็ประสบความสำเร็จ แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าคนเก่งเยอะนะ
เยอะฮะเยอะ
เยอะมากดังนั้นถามว่าปีนี้คนเก่งอาจจะไม่รวยนะ
อา
อาจจะไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าคู่แข่งเยอะ
เยอะ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยอย่างคุณวิชัยพูดเมื่อกี้ผมว่าสำคัญมากคือวันนี้อยู่ให้ถูกที่เปล่า
นั่นสิครับ อื
<laughs> คือ
มจริง
เนี่ยอย่างผมแต่ก่อนผมก็นั่งนึกว่าถ้าผมเล่นอย่างยกตัวอย่างผมอยู่ในเกมของหุ้นตัวใหญ่
ครับ
ผมอยู่ในสนามที่มีแต่ผู้จัดการกองทุน
ครับ
มีแต่คนเก่ง
ครับ
แล้วถามว่า ผมรวยไหมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าในสนามผมอะมีแต่มืออาชีพ
อา เออ
แล้วผมจะรวยแบบ
ยังไงอะ
10 เท่า20 เท่าอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมบอกเป็นไปไม่ได้
อืม
นั้นคราวนี้ผมต้องเปลี่ยนสนามแล้วผมบอกงั้นถ้าเรามาสนามที่ ไอ้หุ้นที่ผู้จัดการกองทุนเขาไม่เล่นนะ
อา อา
มาหุ้นตัวเล็กหรือว่าหุ้นตัวที่แบบ เป็นนอกกระแส
ครับ
คือพวกเนี้ยสิ่งที่สำคัญคืออย่างแรกต้องอ่านงบการเงินเป็นซึ่งผมอ่านเป็นอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมคราวนี้ผมต้องมานั่งศึกษาเพราะบทวิเคราะห์มันไม่มี
ครับ อา
นะครับคือเกมเนี้ยผมว่าคือในสนามใหญ่เนี่ยในสนามของหุ้นตัวใหญ่อาจจะ อย่างเก่งก็ 2-3 เด้ง
ครับ
แต่อย่างหุ้นตัวเล็กผมว่า5 เด้ง10 เด้ง
ครับ
นะครับดังนั้นถามว่ามันก็ต้องเลือกแล้ววันนี้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาในเกมแบบอย่างเงี้ยเราต้องการเป้าหมายเราคืออะไร
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกเป้าหมายผมคือความมั่นคงและมีเงินปันผลเอาซื้อเลยหุ้นธนาคารก็ได้
อืม อืม
นะแบงก์กรุงเทพอย่างเงี้ย
อืมได้อยู่
นะครับ ปตท.เนี่ยซื้อได้เลย
อา
นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการแบบเฮ้ยต้องการโกรธ
ครับ
นะครับ อ่ะคุณอาจต้องมาตัวเล็กหรือบางคนบอกครึ่งครึ่งได้ไหมผมบอกจริงครึ่งครึ่งก็ได้
อืม
นะครับคือ
อือฮึ
มีครึ่งหนึ่งเพื่อรับเงินปันผลอีกครึ่งหนึ่งเพื่อการเติบโต
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยผมว่าก็สามารถที่จะ balance ได้คือวันนี้พูดง่ายเราต้องเลือกสนามอะ
ครับ
ที่เราได้เปรียบ
อืม
นะครับ
คนที่จะลงทุนแล้วต่อยอดต่อเนื่องได้ก็คือจะต้องรู้สถานการณ์ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าสนามรบตรงนี้เนี่ยมันคลาคล่ำไปด้วยผู้กล้าทั้งหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนมาอย่างที่คุณแพทบอกนะฮะไปหาสนามใหม่ที่เรามีโอกาสเข้าถึงและคนเก่งๆยังไม่ค่อยแห่เข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะเป็น Blue Ocean ใช่ไหมครับแบบนี้น่าจะโอเคกว่า
ใช่ ใช่ใช่แล้ว
อา
ที่เข้ากระแสโลกนี่ผมว่าก็ดีครับก็ตอนหลังเนี่ยผมลงเกี่ยวกับพวก เกี่ยวความงามเกี่ยวกับอะไรที่เป็น
อ๋อ
beauty product เยอะไม่ใช่
ครับ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น
อืม
เทรนด์ของโลกอ่ะ
ต่อต่อ
คือเราต้
ครับ
านเทรนด์ของโลกไม่ได้ไม่ใช่
ครับอันเนี้ย
เหมือนก่อนนั้นเนี่ย
ขอไปครับนิดนึงนะครับอันนี้ที่คุณแพทย์พูดถึงไม่ว่าจะสถานการณ์เศรษฐกิจหรือมีปัญหาอะไรอย่างไรเทรนด์เรื่องของสุขภาพความงามหลายหลายอย่างมันก็ยังโตอยู่ทุกๆปีจริงไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือเทรนด์พวกนี้ผมว่าเรา อะไรเตาต้านไม่ได้เราไปกับมัน
ดีแล้วฮะ
นะครับ เหมือนเนี่ยเราเห็นแล้วโหคนรวยรวยจากอะไรรวยจากเนี่ยพวกธุรกิจไอทีออนไลน์อย่างเงี้ย
อา
ถามว่าเราบอกโหธุรกิจมันไม่เห็นกำไรเลยแต่คุณบอกแต่เขาซื้อแล้วหุ้นเขารวยอ่ะ
ใช่แล้ว
ถามว่าคุณไม่ซื้อก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ไม่รวยไง
อา นั่นสิ
นะครับคือบางทีเราแบบโอ้โหแบบเนี่ยไม่
อา
make sense เลยเนี่ยแต่ก่อนผมก็คิดนะว่าแบบหลายๆหลายๆตัวเนี่ยผมบอกมันไม่เห็นมีกำไรเลย
เออ
แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ้าวก็มันเป็นเทรนด์ไง
เออ ใช่
นะครับคือเนี่ยเราก็ต้องมองหาโอกาสเนี่ยผมว่ายุคนี้หลายๆอย่างมันสอนเรามากขึ้น
ครับ
นะครับ
มันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ฮือฮาเป็นประวัติการณ์นะครับเขาเรียกว่าสวนกระแสมาอย่างที่หลายคนอ้าปากค้างไม่เอ่ยถึงไม่ได้กับเดลต้าหุ้นแรงแห่งปี <laughs> โอ้ยมันมากคุณแพทวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสิครับเนี่ย
หุ้นเดลต้า
ใช่ฮะ
ผมว่ามัน จริงๆถามว่าเดลต้าเป็นอะไรมันอันนี้เป็นหุ้นปั่นนะ
โอ้เห็นชัดเลยเหรอฮะเออ
คือ แต่ถามว่า มันมาด้วยอะไรนะครับคืออย่างเงี้ยถ้าเราไปดูเนี่ยถามว่าถ้าเราจะวิเคราะห์หุ้นแบบเนี้ยอย่างแรก
อืมอืมอืม
free float ต้องต่ำก่อน
ใช่ครับ
free float ต่ำเพื่ออะไรเพื่อว่า free float ต่ำก็คือรายย่อยอ่ะมีหุ้นอยู่น้อย
มี อ่า
นะครับถ้าเกิด
ครับ
free float เยอะๆเนี่ยถามว่าหุ้นจะขึ้นมากๆเนี่ยยากนะคุณวิชัย
นั่นสิครับ
แต่ไปดูอย่างเดลต้าทำไมอ๋อ free float 20%
โอ้นิดเดียวเองเออ
20% จาก100
ฮะ
เนี่ยแปลว่ารายใหญ่ถือแล้ว80ถูกไหมคุณวิชัย
อืมถูกครับถูกครับ
แล้วถามว่าใช้เงินอีกเนี่ยทั้งหมดไม่เท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าเขาคุมตลาดแล้วนะครับ
ได้
จริงๆไอ้การถ้าเรียกว่าปั่นมันก็นะมันภาษาไม่ค่อยดีนะเรียกว่า corner ตลาดอะไรเงี้ยเหมือนดร.นิเวศบอก
อา ครับ บางทีบางทีก็จะมีศัพท์ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยมันขึ้นของมันเองเนี่ยนะครับ <laughs> ผมก็งงว่าเออมันมีหุ้นอภินิหารแบบนี้ด้วยหรือ นะฮะเออ
จริงๆมันมีรายใหญ่ซื้อคุณพี่ชัยคือพูดง่าย
อ๋อ
ถ้ารายใหญ่ซื้อพูดง่ายซื้อจนไม่เหลือไอ้ตัว volume ที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขา control ได้แล้วไง
ครับผม
นะครับการลากราคาใช้เงินไม่เยอะ
อา
นะครับแต่โอเคตัวนี้มันตัวใหญ่
ฮะ ฮะ
นะครับแล้วผมว่าคนที่ corner ตลาดตัวนี้ น่าจะเป็นต่างชาติด้วยซ้ำนะครับคือเกมมันก็เนาะแล้วถามว่าตลาดจะเอาผิดยังไงเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ
โอ้เป็นไปได้ อืม อืม อืมนั่นสิครับ
<laughs> ถ้าเป็นหุ้นถ้าเป็นคนไทยผมว่าโดนจับไปแล้ว
อันนี้มันเป็นช่องว่างไหมครับคุณแพท
ก็คิดว่าเขาใช้ช่องว่างของตรงนี้
อืม
นะครับซึ่งถามว่าในภาวะนี้แล้วคนไทยชอบนะ
ครับ
คืออะไรที่มันเนี่ยคนไทยชอบ
อื
นะเพราะอย่างถามว่าถ้าคุณดูพื้นฐานเนี่ยมันไม่
ม
make sense แหละถูกไหมคุณผู้ใหญ่
นั่นนะฮะใช่ฮะ
ราคาขึ้นมา PE 100อย่างเงี้ยมาบอกเฮ้ยใช่เหรอแล้วยอดขายเขาเติบโต100ไม่ใช่ยอดขายไม่ค่อยได้เติบโตอะไรเลย
ไม่ เออ
แต่ตัวนิดเดียว
ครับ
นะครับ
ครับ
คืออย่างเงี้ยผมว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นกับหุ้นตัวเล็กไงไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยยิงตลาดเขามัน จะคือถ้าพื้นฐานไม่ได้ดีเนี่ยคุณจะโดนเล่นงานได้
อืม ใช่
ในฐานะปั่นหุ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดพื้นฐานมาโอเคอันนั้นก็ตามพื้นฐานไปนะครับแต่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ผมว่าจะมีอย่างเงี้ยมากขึ้นนะปีหน้าเนี่ย
อะฮะ
แล้วบางทีเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถ corner ตลาดเนี่ยผมว่าจริงๆง่ายขึ้น
อืม ครับ
เพราะวันนี้มันมีเครื่องมือถ้าคุณวิชัยไปดูอย่าง block trade
อาครับ
block trade นี่คือคูณ10ของเงิน
ๆครับ
รู้เจ้ามือมีพันล้านเขาสามารถ คูณ 10 up ขึ้นไปนะครับก็คือใช้เงินพูดง่ายใช้เงินของโบรกเกอร์ใช้เงินสถาบันเข้ามานะครับคือเดี๋ยวนี้
อัปขึ้นไป โอ้โฮ อ๋อ
เครื่องมือผมว่ากลายเป็นว่าตัวใหญ่ตอนนี้
ครับ
ไม่ต้องตัวใหญ่ตัวกลางๆที่มี block trade เนี่ย
อืม อืม
สามารถ corner ตลาดได้ง่าย
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดรายใหญ่รวมตัวกันเนี่ยผมว่าก็เนาะ
อืม
นะครับ มันก็
มันจะเข้าสู่ภาวะของเครื่องมือก็หาได้ง่ายนะครับเงินทองก็สามารถที่จะไปดึงจากที่ไหนมาก็ได้ และขณะเดียวกันจะทำจากที่อื่นก็สบายไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศบ้านเราเลย
ใช่ใช่
โอ้
ผมเลยมองว่ารอบนี้จริงๆแล้วหลายคนบอกโอ้โหมันหุ้นมันจะเป็นยังไงคุณจะรวยยังไงผมว่าบางทีเราอาจไม่รวยด้วยพื้นฐานนะ
ครับ
พื้นฐานก็ระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเม็ดเงินในโลกเนี่ยมันเยอะ
ครับ
พอเม็ดเงินมันเยอะเนี่ยมันต้องไปโป่งในสินทรัพย์อะไรก็ได้
ครับ
นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณดูเนี่ยถ้าคุณวิเคราะห์เนี่ยผมว่ารายใหญ่เนี่ยจะมาเอาเงินจากตลาดหุ้น
ครับ
พอเอาเงินจากตลาดหุ้นถามว่าเราทำไงอย่างผมเนี่ย
อืม
วิธีการผมก็คือผมก็หว่านซื้อไป
อา
ถ้าใครมาปั่นหุ้นผมดีผมก็ดีใจหน่อย
ครับครับก็ขยับเอาเออ
ถ้าเกิดอยู่ดีผมซื้อแล้วเขาดึงหุ้นผมไป10เด้งผมก็ขายสิครับ
อาใช่ครับ
ถูกไหมคุณผู้ใหญ่แต่ถามว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนผมรอถูกลอตเตอรี่อ่ะ
ใช่ครับ อา
ผมซื้อเข้าไปก่อนเลยผมซื้อราคานี้เลยเพราะว่าตอนนี้ฝรั่งยังออกอยู่ถูกไหม
ครับ
นะครับคือหุ้นหลายตัวตอนนี้ยังอยู่บนเบสอยู่บนฐานข้างล่างอยู่เลยคุณผู้ใหญ่
อืม
ดังนั้นวิธีการผมก็เลยผมเหมือนซื้อหวยอ่ะ
ครับ
ผมก็ไล่เลยกระจายโยนฟุบๆเลยเต็มที่เลยนะเดี๋ยวเราผมรอใครมาปั่นเอามาเหอะมาแบบเดลต้าเนี่ยมาหุ้นผม
ครับ อา อามาเลย
เดี๋ยวผมขายให้
เออเออ <chuckles>
คืออย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าโอ้โหต้องมีตัวนี้ต้องวิเคราะห์แบบลึกซึ้งผมบอกไม่ใช่อ่ะตอนนี้ยุคนี้นะแบบมองกะๆเอา
อา ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ดูหวานๆหน่อยผมว่ามีโอกาสรวยมากกว่าเพราะอะไรเพราะเทรนด์ตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยโอ้โหเงินเนี่ยจะมาแบบนี้ผมว่ามาเยอะเลย
อืม ครับ โอ้โฮ
นะครับ
ผมฟังดูแล้วรู้สึกว่าทุกวันนี้เราลงทุนนี่มันกลายเป็นว่าอิงตำรามากก็ไม่ได้นะครับบางอย่างมันต้องออกมาจากกรอบแล้วมองตามความเป็นจริงนะครับคุณแพท
ใช่คุณวิชัย เพราะวันนี้ผมว่าอย่างที่บอกอะพอเม็ดเงินมันเป็นแบบนี้อะตำรามันเขียนไม่ทันนะคุณวิชัย
อืม มันใจไม่ได้ อา
ถูกไหม
จริงจริงจริง
เพราะว่าเราไม่เคยมีเขาเรียกอะไรนะประวัติศาสตร์การพิมพ์เงินเยอะขนาดนี้นะ
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับเนี่ยที่ผมจะคุยกับคุณแพทต่อคือว่าพอในปี64เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเงินเต็มโลกไปหมดเลยนะฮะทุกคนก็แห่กันปั๊มกันเอาเองแล้วรู้สึกว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ไหมครับ
ใช่ใช่ปัญหาผมว่ามันจะทำให้ asset bubble
โอ้โหฟองสบู่นะ
ผมว่า เดลต้าก็เป็นตัวที่เราเห็นแล้วแหละนี่คือปัญหาของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
ก็คืออยู่ดีๆก็มีคนมาปั่นสินทรัพย์นี้ขึ้นไปมหาศาล
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนได้ประโยชน์แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ได้ประโยชน์เนี่ย
อืมจริง
เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้อยู่ในเกมนี้
ครับ
คือแต่ถามว่าเกมเนี้ยหลายหลายคนบอกโอ้ผมเป็นรายเล็กคุณก็ได้ประโยชน์ได้รายเล็กคุณก็แค่เข้าไปซื้อหุ้น
ใช่ อา
แต่คุณไม่ต้องไปปั่นกับเขาเพียงแต่ว่าคุณก็กระจายเงินของคุณคือเราได้ประโยชน์ในส่วนของเราถ้าเรามีความรู้ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าคนที่ผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณยกตัวอย่างนะใครใครก็ได้แบบโอ้โหไม่ต้องมีเงินเยอะคือถ้าคุณเข้าตลาดหุ้นคุณรู้จังหวะหรืออะไรพวกนี้ผมว่าได้โอกาสทั้งนั้น
อืม
นะครับบางคนไปบอกโอ้โหผมไม่ได้อ้าวถ้าเขาปั่นที่ดินอย่างเงี้ยคุณไม่ค่อยได้ประโยชน์
จริง
เพราะคุณไปซื้อที่ดินมั่วๆไม่ได้ไง
อา
แต่หุ้นเนี่ยคุณมีเงินหมื่นคุณก็เข้ามาตลาดหุ้นได้แล้วอะ
อา
มันไม่จำกัดว่าโอ้โหคุณต้องมีเงิน10 ล้านต้องซื้อที่ดินได้หนึ่งแปลงเหมือนอันนี้มันไม่ใช่แหละคราวนี้คุณบอกคุณมีเงินหมื่นคุณกระจายไปอย่างเงี้ยบางตัวหมื่นขึ้น10เด้งคุณก็ได้เป็นแสน
อา อืม โอ
ได้ร้อยโอ้โหแบบผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นเกมที่น่าที่จะเปิดโอกาสให้คนมากขึ้น
้ อืม
นะครับ
อืมโอ้โฮนี่ชัดเจนเลยครับทีนี้ในสภาพตลาดโลกอย่างเมื่อวานนี้นะครับหุ้นในของทางยุโรปเนี่ยปิดตัวปรับตัวลดลงไปเลยนะครับเห็นบอกว่าผลสำคัญก็มาจากประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอังกฤษเนี่ยที่เจอสารพัดปัญหานะฮะคุณแม่ครับภาวะการแบบนี้ถ้าหากว่าเรามองไปในหลายๆประเทศไกลๆบ้านเราก็ตามแต่ต่อให้ที่นู่นมีปัญหามันก็กลับมากระทบกับบ้านเราอยู่ดีอันนี้ถูกไหมฮะ
ก็คือปัญหาตอนนี้ผมว่ามันเยอะนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
คือ ปัญหาเราต้องมานั่งดูว่ามันกระทบไอ้ส่วนที่เราลงทุนหรือเปล่านะครับคืออย่างหนึ่งเนี่ยที่เราไปเห็นตัวอย่างชัดเจนคือผมว่าตลาดอเมริกานะคุณวิชัย
อ้อ ครับครับ
แต่อเมริกาเป็นอะไรที่ผมว่าคนจะงงมาก เพราะพื้นฐานจริงๆบางตัวก็ไม่ได้ดีเลยนะครับแต่มันเกิดการเนี่ยเกิดที่บอกเนี่ยมันเกิด
ครับ
asset bubble แต่มันไม่ได้ bubble ทั้งหมดคุณวิชัย
ครับ
คืออย่างเงี้ยคนจะไม่เข้าใจนึกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้เงินล้นโลกงั้นผมต้องรวยขึ้นอ่ะ
อืมไม่ใช่
ไม่ถ้าคุณฝากเงินอยู่ในธนาคารยังไงคุณก็ไม่รวยขึ้น
อา
เพราะธนาคารคุณเงินคุณไม่ได้ขึ้น
ครับจริงๆครับใช่ครับอยู่นิ่งๆอย่างนั้นน่ะ
มันไปขึ้นในสินทรัพย์
อา ครับ
แต่ว่าถามว่าคุณลงในสินทรัพย์อะไรอ่ะที่มันขึ้นหรือเปล่า
อืม ครับ